อยากให้ดู Autumn Color สวยๆทุกคน Autumn Color ปีนี้มาช้าค่ะ มันก็เลยวันก่อนพาเข้าไปในป่ามันไม่มีไม่มีสีสัน ตอนนี้กลายเป็นว่าสีสันมาสวยงามค่ะทุกคน ก็เอาดูตรงนี้แล้วกันเนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ปกติโอ้ยนี่มันหล่นไปแล้วเนาะ ปกติมันจะเต็มเลยอ๋อที่นี่ก็ร่วงหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็ไม่มีเท่าไหร่แล้วนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอกล่าวทักทายจากในรถนะคะทุกคน เพราะว่าเรากำลังขับรถไปทำธุระกันค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็ขับรถผ่านตรงช่วงอุโมงค์ต้นไม้นะทุกคน เป็น autumn color สวยมากเลย พอดีว่าอาทิตย์ช่วงเนี้ยค่ะ มันยุ่งก็เลยไม่ได้มาดู กลายเป็นว่าวันนี้ช่างเขาไม่มาทำบ้านนะคะ ก็เลยมีเวลาก็จะออกไปทำธุระ แล้วปรากฏว่ามันสวยมากทุกคน เมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มต้นวิดีโอนะคะทุกคน ตอนนี้เราไปธุระแล้วก็คาดว่าจะผ่าน Marks and Spencer แต่ว่าเป็น Marks and Spencer ที่เป็น food shopping นะคะ ไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า คนไม่เยอะวันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน ถ้าคนไม่เยอะก็จะได้ถ่าย พอดีว่าจะแวะไปซื้อน้ำปลาด้วยค่ะทุกคน น้ำปลาหมด แต่ถ้าคนเยอะก็อาจจะถ่ายเฉพาะมุมน้ำปลานะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ไปดูกันค่ะ คนใน Marks and Spencer นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ไม่มีคนเนาะ นี่ส่วนใหญ่เขาจะมี ready to eat food ขายแบบเยอะมากทุกคน เพราะว่าถ้าคนขี้เกียจทำเนาะ เอานี่รีบถ่าย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนในนี้นะคะ จะรีบถ่ายให้ดูนี่คือช่องผลไม้เขาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ มี orange ทุกอย่างเลยทุกคนดูโอ้ ดู big orange นะคะ แล้วก็นี่มีมะนาว มีเลมอน มีโอ้เอาเลมอนไปหนึ่งอันดีกว่าเนาะ เนี่ย แล้วก็มีกีวี นี่ค่ะ มีผักทุกชนิดเหมือนกัน เหมือนกับบ้านเราตรงนู้นก็เป็นพวก potato ค่ะทุกคน ทุกคนดู เขาเรียกอะไรล่ะ สาลี่เหรอ โอ้ยดูนะคะ แล้วก็นี่พวกผัก เห็ดเอยอะไรเอยมีคริสต์มาสนิดหน่อยนะคะ คริสต์มาส decoration น่ารัก น่ารัก ดูทุกคนเพนกวินมีดอกไม้ น่ารักอะ ทุกคนดูมันน่ารัก มีดอกไม้ทำเป็นกระป๋องแบบนี้ว่านสี่ทิศทุกคน เป็นหัว เอ้ยดู กระถางน่ารักน่ารักอ่ะ มีลิ้นมังกร กุหลาบ ทาดา ตรงนี้ก็เป็นพวกอาหารสำเร็จรูป โอ้โห ทุกคนดู slow cook lamb นะคะ อื้อหือ เอา
Lamb shank.
เอา เอา เอาไป เอาไปสักหนึ่งดีกว่านะ เอาขาเป็นขาแกะทุกคนมันเป็น slow cook เอาไหมล่ะ
Okay.
too much ไหม
Bye.
If it too much ก็ได้ฮะ
Hey. Go.
นี่ค่ะ มันเป็นอาหารสำเร็จรูปเนาะ แต่ว่าของมาของ Marks and Spencer อะอาหารสำเร็จรูปเขาจะดีมาก ทุกคนมันจะอร่อย แล้วก็นี่พวกเนื้อพวกอะไรต่างๆ เนาะ นี่ทุกคน พวกเนื้อพวกอะไรต่างๆ เนาะอุ้ย ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นไก่ ไก่เป็นตัวตัวๆเลยทุกคนดู อืมนี่ที่ปรุงที่ปรุงแล้วเนาะพร้อมทำ นะคะ ไก่เป็นชิ้นก็มี ทุกคนดู อันนี้พวก fish and chips เอยอะไรเอยของทอดทอดเนาะ เอาไปถึง no เอาไปถึงก็ไปเข้าไมโครเวฟอะไรแบบเนี้ย นี่พวกแซลมอน แซลมอนทุกคน พวกปลาเอย smokie เอยนะคะ กุ้งก็มีทุกคนโอ้ยที่นี่แพงกว่าอีกกุ้งสามปอนด์เจ็ดสิบห้าทุกคน เขาบอกเป็น king prawn โอ้ยที่ของมาร์กี้อ่ะ ของเขาจะแพงกว่านะคะ นี่เป็น scallop ของเขาจะแพงกว่า แต่ว่าของเขาอร่อย เออของเขาคุณภาพดีกว่าที่อื่น นี่ก็พวกแซลมอนทุกคน นะคะ
จะเห็นว่าที่นี่นะทุกคนเขาจะเน้นอาหารสำเร็จรูปเนาะมีทั้งพวกพาสต้ามีอาหารคือลาซานญ่าคือสปาเกตตี้คือทุกอย่างอะทุกคนคือทุกอย่างคือ แค่เอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าบางอย่างก็คือสามารถกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Marks and Spencer อะเขาจะมีชื่อเสียงเรื่องเอ่อเอ่ออาหารสำเร็จรูปพวกนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งก็แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าคือ นะเขาก็คุณภาพดีกว่าที่อื่นว่างั้นนะคะทุกคนอืมนะดูก็มีทั้งเป็นบางช่วงก็จะมีพวกโปรโมชั่นนะคะดูโปรโมชั่นสามซื้อสามจ่ายแค่แปดปอนด์อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถเลือกแล้วก็คละกันได้นะคะก็นั่นแหละไปดูกันค่ะทุกคนยังมีทุกอย่างมากอร่อยด้วยค่ะที่นี่
ทุกคนดูชีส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 จะเอาชีสแบบไหน มีทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่ชีสที่นี่ยิ่งอร่อย แล้วก็มีให้เลือกเยอะกว่าด้วยทุกคนดูเอามือขอโทษในความที่มือไปบดบังนะคะ ทุกคนดู ชีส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 นี่ชีสเป็นแผ่นเนาะไปทำแซนด์วิช มีทุกอย่างเลยทุกคนดู
นะคะ เชดดาร์ชีส เอา พิซซ่าทุกคน มีทุกพิซซ่าเอาไปเลยเลือก ไปถึงก็ใส่ไมโครเวฟเลยดู พร้อมกิน อันนี้ก็พร้อมกินนี่อันนี้เป็น Indian นะทุกคนเป็น Indian curry ก็มี พร้อมรับประทานเลยค่ะ อาจะอาจะอาจะทุกคนดู มีไทยด้วย มีไทยด้วยนะคะ ทุกคนมันมี take away set นะ ดู มีอะไรมั่ง มีพะแนงพะแนงไก่ มี spring roll มีอะไรอะ beef noodle แล้วก็มีข้าวนะคะ เป็นแพ็กเกจไทย Thai taste นะคะทุกคน แล้วก็มีเป็น Chinese taste นะคะ แล้วก็มีเป็น Indian แล้วแต่ใครจะเลือกดูทุกคนมีทุกอย่างเลย จะจะนะคะ แล้วอันนี้อะไรล่ะ อันนี้พวกซอสนะคะ dark soy sauce นี่เพลิดเพลินทุกคนดูเพลิดเพลินซอส เป็นอะไรอ่ะ เป็นศรีราชาซอสยี่ห้อเพลิดเพลินนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงน้ำปลา มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพาดูน้ำปลา อันนี้พวกข้าวสารเนาะ พวกถั่วเห็นไหมนี่ ข้าวสาร jasmine rice ทุกคน ยี่ห้อเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็นี้เป็น whole grain ก็มีค่ะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็น whole grain เป็นเอ่อข้าวกล้อง เออข้าวกล้องนะคะ ของยี่ห้อเพลิดเพลินทุกคนดู มีนะคะ ยี่ห้อเพลิดเพลินทุกคน เดี๋ยวจะพาดู อ๋อ แล้วก็มี ในล่ะ น้ำปลาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย นี่ไง ทุกคน fish sauce น้ำปลา นี่คือน้ำปลาค่ะ จะเอาน้ำปลาแล้วก็ อันนี้ของยี่ห้อเพลิดเพลิน น้ำปลาเอาสองขวดดีกว่าเนาะ เอาขวดเดียวก็ได้ Chinese rice vinegar โอ้
Oyster sauce.
ไหนอ่ะ oyster sauce ด้วย เอายี่ห้อเพลิดเพลินไม่มีหรอ oyster sauce เออไม่ใช่นั่นศรีราชา นี่ นี่ทุกคนยี่ห้อเพลิดเพลินหมดเลยเห็นไหม ยี่ห้อเพลิดเพลิน นี่ก็เพลิดเพลิน coconut milk เพลิดเพลิน coconut milk อันนี้เป็นแกง red curry โอ้ย นี่ Thai green curry ทุกคนดูสีสีจืดมาก ไทย อันนี้อะไรเอ่อ red curry แล้วก็ green curry โอ้ยทุกคนยี่ห้อเพลิดอ้าว coconut milk small oh you just got it
Mm-hmm.
นี่ อันนี้ก็มีค่ะ อันนี้ยี่ห้ออื่น ยี่ห้อหน้ารื่นรม ทุกคนมีอีกยี่ห้อหนึ่งหน้ารื่นรม เอา yes เอา that one
เอ้ยนั่นแหละทุกคนเห็นไหมให้ดูนี่มี เพลิดเพลินศรีราชาซอสด้วยทุกคนดูขวดเท่าไหร่นะขวดสองปอนด์สองปอนด์ก็สี่สิบห้าเก้าสิบบาททุกขวดละเก้าสิบบาทน้ำปลาขวดเท่าไหร่ น้ำปลาก็ขวดหนึ่ง เกือบเก้าสิบนะขวดขวดเล็กนะทุกคนเกือบเก้าสิบบาทนะ <laughs> ฉันเพลิดเพลินมากนี่พวกเคอรี่ก็เก้าสิบบาท นะคะ เออนี่มีมีอ่ะห่อหนึ่งตั้งเกือบร้อยนะห่อละร้อยนั่นน่ะ นี่แหละทุกคนที่อยากให้ดูเดี๋ยวถ้าไปเซนบุรีนะจะได้อยู่มันมีมันมีเยอะกว่านี้ เออนะคะนี่นั่นแหละมียี่ห้อเพลิดเพลินกับยี่ห้ออะไรนะเมื่อกี้อันใหม่ยี่ห้อ น่ารื่นรม <laughs> น่าจะบริษัทเดียวกันเพลิดเพลินกับน่ารื่นรมนะคะทุกคนอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวก นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่นี่ก็เป็นเขาเรียกเป็น Marks and Spencer ที่เป็นฟู้ดนะคะ แต่ว่าก็มีข้าวของเครื่องใช้นิดหน่อยแบบนี้เนาะแต่ว่าอื่นๆคือไม่มีก็มีแชมพูด้วยน่าน่าลองไหมนี่ แชมพู ของ Marks and Spencer นะคะ ก็น่าลองเหมือนกันนะ นะคะอันนี้เป็นของ Marks and Spencer โดยเฉพาะ เออฉันอันนี้หมด เออฉันต้องซื้ออันนี้ไปหนึ่งอัน บางบางช่องคนเยอะเราไม่ถ่ายนะทุกคนเราก็ถ่ายที่ไม่มีคน <laughs> เราก็ถ่ายที่ไม่มีคนอันนี้พวกคริสพวกอะไรต่างๆเนาะพวกของขบเคี้ยวปาปริก้าอะไรแบบเนี้ยทุกคนดู นี่นะคะที่เราได้มากะว่ามาซื้อนิดหน่อยได้มาเยอะกะว่าแวะมาซื้อน้ำปลาได้ไปเยอะเลยนี่ทุกคนพวกกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ก็มีขายนะดู ขายเป็นกระถางแบบนี้เลยนะกระถางหนึ่งสิบห้าปอนด์สิบห้าปอนด์ก็คูณสี่สิบห้าไปทุกคนเท่าไหร่ นั่นแหละสี่ห้าร้อยนะห้าหกร้อยนะ แล้วก็นี่ดู ดอกหน้าวัว ดอกหน้าวัวเล็กทุกคนสวยอยู่นะ เขาเอาไปแบบว่าอันนี้ ดอกกล้วยไม้อันเล็กสิบปอนด์สิบปอนด์ก็สี่ร้อยห้าอันนี้สี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมสิบปอนด์ มีดอกเดหลีทุกคน นี่เห็นไหม เขาเรียกเป็น เขาเรียกว่าดอกลิลลี่เหมือนกันนะทุกคนมันเป็นดอกเดหลีอ่ะ นี่ก็เป็นพวกไวน์ค่ะมีทุกอย่างนะคะ <laughs> ตลกมากเลยนี้ ที่เขาหน้ารื่นรมนะคะ แล้วก็น้ำปลาที่เราได้มานะ น้ำปลาค่ะทุกคน <laughs> น้ำปลาซื้อมาขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ดอกอะไรอ่ะ ดอกกระหล่ำหรือเปล่า <laughs> ทุกคนสวย จบที่ดอกไม้แล้วกันเนาะกุหลาบ อยากให้วาเลนไทน์จังเลยอยากได้กุหลาบอันนี้นะคะยี่สิบปอนด์ กี่ดอกอันเนี้ยนับเอาเองยี่สิบปอนด์ทุกคนโอ้ สวยชอบดอกไม้ ลิลลี่ตรงนี้สวยมากทุกคนให้ดูลิลลี่ก่อน ลิลลี่ก็ยี่สิบปอนด์นี่ดู ชอบอ่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนกลับมาจาก food shopping แล้วเนาะวันนี้โชคดีที่ไปทำธุระแล้วก็ได้ผ่าน Marks and Spencer พอดีนะคะทุกคนก็ วันนี้โชคดีหลายอย่างเนาะหนึ่งคือผ่านตรงอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้เนาะก็จะได้เห็น Autumn Color ซึ่งถ้าไปตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วคงสวยมากทุกคนแต่ว่ายุ่งเรื่องซ่อมบ้าน <laughs> นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้เห็นนิดหน่อยก็สวยอยู่แล้วก็ไปทำธุระแล้วก็จบด้วยช้อปปิ้งที่ Marks and Spencer นะคะทุกคนก็พยายามถ่ายให้ดูแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้คนเยอะทุกคนวันนี้มันวันเสาร์ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่วันเสาร์ทุกห้างก็จะเยอะเหมือนเมืองไทยเรานั่นแหละค่ะทุกคนแต่ก็นะก็พยายามตรงไหนไม่มีคนเราก็รีบถ่ายรีบถ่ายอะไรแบบเนี้ยทุกคนมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาอัน unpack ให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะรอบนี้ราคาที่ใช้เป็นราคา ค่าเงินบาทจริงเนาะเพราะว่าใช้ใน แอป currency app อะค่ะก็คือเป็นเป็น แอปที่มันเป็น rate exchange เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ปริ้นออกมาเป็นราคาแบบนั้นเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทุกคนว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะเราได้เห็ดรวมมาหนึ่งแพ็คนะคะ เห็ดรวมอันนี้เป็น mix garlic นะทุกคนดูมันเป็นเห็ดรวมที่เขามีพวกอะไรอะมีเห็ดออรินจิอะไรที่มันเป็นอันใหญ่ๆเนาะหลายอย่างอันนี้อยากทำมันนั้นนะทุกคนอยากทำปิ้งย่างกินไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันเอ่ออันนี้นะคะราคาสองปอนด์ห้าสิบก็อยู่ที่หนึ่งร้อยกับหกบาทค่ะทุกคนอ่ะนี่เนาะ <laughs> แล้วก็ได้อันนี้ทุกคนดู นะคะอันนี้เป็นเอ่อ ช็อกโกแลต มันเหมือนช็อกโกแลตลาวาทุกคนเป็น packaging แบบนี้เนาะของ Marks and Spencer บอกก่อนนะทุกคนว่าของค่อนข้างแพงแต่ว่าคุณภาพของเขาอ่ะมันจะค่อนข้างดีนะคะคนส่วนใหญ่ถ้าชอบกินเอ่อ ready meal อะไรพวกนี้ค่ะก็บางทีเขาไปซื้อที่นี่คนที่มีตังค์หน่อยเขาก็ไปซื้อที่นี่นะไปกินที่นี่บ่อยก็ไม่ไหวนะแพงทุกคนเนี่ยมันเป็นพุดดิ้งเป็นเหมือนเค้กลาวาค่ะทุกคนเนาะอันนี้ราคา สี่จุดห้า ปอนด์ค่ะช็อกโกแลตลาวาเนาะคิดเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทค่ะทุกคน <laughs> นะคะแล้วก็มีอันนี้เป็น ช็อกโกแลตเหมือนช็อกโกแลตทาร์ตอะค่ะทุกคนอันนี้เนาะ ตายแล้วฉันกินแต่ช็อกโกแลตไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปดูแก้มลูกอืม <laughs> แก้มป่องหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช็อกโกแลตเนาะแต่เป็นเหมือนช็อกโกแลตเป็นชิ้นแบบเนี้ยค่ะ เป็นช็อกโกแลตทาร์ตเนาะอันนี้จะอ่าสี่ปอนด์ค่ะทุกคนอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะเออเดี๋ยววาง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 ให้ดี แล้วก็นี่อันนี้เป็นอันนี้ก็เป็น ready meal อีกทุกคน อันนี้เป็นเขาเรียกเป็น เดี๋ยวฉันจะออกเสียงให้นะ อย่าหัวเราะนะ <laughs> มันออกเสียงเนี่ยมันออกว่า quiche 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 <laughs> ออกเสียงยากมากเลย คือคือแบบ quiche นะคะ ก็คือ <laughs> Q U I C H E quiche นะคะ <laughs> อันนี้สำหรับสองคน อันนี้จะเป็น spinach and broccoli นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ quiche อันนี้ราคาอยู่ที่ ร้อยสี่สิบ บาทค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็นี่ได้mince pie มาอีกนะคะ ครั้งที่แล้วเราซื้อ mince pie จากที่อ่า Lidl เนาะ mince pie ที่ Lidl วันนั้นเราซื้อมาก็ ก็สามปอนด์เหมือนกันเนาะ นี่ก็สามปอนด์ก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคน ก็สามปอนด์เหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทค่ะหกชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าอันนู้นก็อร่อยอยู่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็นี่ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่อันใหญ่มากทุกคนสองปอนด์ยี่สิบห้า แต่ว่าอันนี้แค่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะทุกคนร้อยห้าสิบกรัมเก้าสิบหกบาทค่ะราสเบอร์รี่เนาะ แล้วก็มี blackberries นะคะ blackberries ก็ร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันค่ะทุกคน เก้าสิบหก บาทเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ถือว่าไม่แพง แล้วนี่ได้ผักฉ่อยมาด้วยทุกคน ผักฉ่อย <laughs> ชอบกินผักฉ่อยใส่ในต้มมาม่าก็อร่อย ใส่ในอะไรล่ะเอ่อเอ่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำก็อร่อยค่ะทุกคน แต่นี่จะเอามาอย่างที่บอกว่าจะทำปิ้งย่างเดี๋ยวกินอันนี้ด้วยเอ่อผักฉ่อยอยู่ที่ สองต้นนะคะ ผักซอยเอ้ยผักซอย ผักฉ่อยสองต้นเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาททุกคน อันนี้คือราคาจาก Rate Exchange เนาะของวันนี้เลยทุกคน แล้วก็นี่มีชีสเค้กค่ะ มินิชีสเค้กสองอันเนาะ เป็นเอ่อเอ่อนิวยอร์กวานิลาชีสเค้กสองชิ้นนี้อยู่ที่เอ่อร้อยสามสิบแปดบาทค่ะทุกคน อ่ะร้อยสามสิบแปดบาท และนี่ รอบนี้ซื้อกระหล่ำดาวแบบเป็นถุงมาทุกคน มาแบบนี้ <laughs> คืออันนี้ที่เขายังไม่แกะเนาะ ก็คืออันนี้เราต้องมาแกะแล้วก็ล้างเองนะคะ อันนี้เขายังไม่แกะไม่ล้างเนาะ เพราะฉะนั้นเราซื้อแบบนี้มันก็จะถูกกว่า เก้าสิบบาทนะคะ ครึ่งกิโล เก้าสิบบาท กระหล่ำดาวค่ะทุกคน แล้วก็ <laughs> แล้วก็อันนี้คือเขาเรียกเป็น sugar snap pea นะคะ ก็คือมันจะเป็น อันเนี้ย เป็น pea แต่ว่ามันจะหวานไงทุกคน อันเนี้ยมันจะหวานอร่อยมากเลย ต้มนะ ต้มหรือไม่ก็ผัดกับกุ้ง
อร่อยมากเหมือนเราเอากุ้งผัดบรอกโคลีอะค่ะผัดกับอันนี้คืออร่อยมากเลยแล้วอันนี้มันหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะหรือว่าต้มแล้วก็กินเล่นก็อร่อยค่ะทุกคนสองร้อยกรัมอยู่ที่ แปดสิบห้าบาทค่ะทุกคนสองร้อยกรัมอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะคะก็แพงเหมือนกันเนาะแล้วก็ <laughs> อันนี้นะคะเลมอน เลมอนห้าลูกหกสิบสี่บาทค่ะห้าลูกหนึ่งถุงนะหกสิบสี่บาทนะคะ แล้วก็อะไรอีกแล้วนี่ <laughs> ค่ะทุกคนที่บอกว่าของไทยเนาะมาม่าที่จริงไม่ต้องซื้อของไทยก็ได้มาม่านี่มีมีหลากหลายยี่ห้อค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้ยี่ห้อ เห็นไหม ยี่ห้อหน้ารื่นรม <laughs> หน้ารื่นรมนะคะยี่ห้อหน้ารื่นรมเป็นของคนไทยแต่ว่ามีขายที่ Marks and Spencer ค่ะทุกคนเออสองร้อยห้าสิบกรัม ทายซิเท่าไหร่เก้าสิบสี่บาททุกคน แพ็คเท่านี้เก้าสิบสี่บาทนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น lamb lamb shank นี่แหละถึงบอกว่า ready meal ของที่นี่คนคนเขาชอบกินเนาะ อันนี้เป็นขาแกะทุกคนมันเป็น slow cook อันนี้คือเราเอาไปใส่ไมโครเวฟหรือใส่ oven นะคะใส่เตาอบ ก็คือเขาปรุงเรียบร้อยหมดแล้วเราแค่เอาไปใส่เตาอบแล้วก็กินได้เลยนะคะอันนี้สำหรับสองคน มีมีเนี่ยค่ะเป็นให้ดูใกล้ๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้อยู่ที่ lamb shank อันนี้นะคะอยู่ที่ราคาสี่ร้อย ยี่สิบห้าบาทค่ะแพ็คหนึ่งนี้เนาะ สี่ร้อยยี่สิบห้าบาททุกคนใช้เวลา cook ใน oven ห้าสิบนาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเขาก็จะมีวิธีบอกก็คือน้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบสี่กรัมซึ่งอันนี้รวมกระดูกอยู่ด้วยนะทุกคนนี่มันสำหรับสองคนทานนะคะเนี่ยเออเดี๋ยวจะ ทานแล้วจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่าแต่เคยทานแล้วมันอร่อยค่ะทุกคนเออก็เลยซื้อมาเนาะก็เยอะเหมือนกันนะแล้วนี่ทุกคนอยากให้ดู นี่แหละน้ำปลาที่บอกว่าดิฉันไปแวะซื้อน้ำปลามาให้ดูตรงนี้เห็นชัดๆไหม <laughs> น้ำปลายี่ห้อพาเพลินค่ะ ฉันต้องได้ค่าโฆษณาไหม <laughs> น้ำปลายี่ห้อเออไม่ใช่พาเพลินยี่ห้อเพลิดเพลิดเพลินค่ะเออน้ำปลายี่ห้อเพลิดเพลินอันนี้เขากินดีนะทุกคนเออไม่ไม่กลิ่นไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยเออขวดเล็กสองร้อยมิลลิลิตรนะคะราคาขวดเล็กอันนี้ทุกคนดู คือเท่านี้ เท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดสิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบเจ็ดบาทค่ะทุกคนดูขวดเล็กเท่านี้เนาะเจ็ดสิบเจ็ดบาทค่ะเออน้ำปลาแต่ว่าของมันต้องมีของมันต้องมีค่ะทุกคนแล้วก็ oyster sauce หมดนะคะรอบนี้ไปได้ oyster sauce ของเอ่อ Marks and Spencer มาของอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมแปดสิบห้าบาททุกคน ขวดเท่ากันเลยกับน้ำปลา น้ำปลาใหญ่กว่านิดนึง น้ำปลาสองร้อย สองร้อยกรัมมันนี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้แปดสิบห้าบาท แปดสิบ แปดสิบห้าบาท oyster sauce ค่ะทุกคน แพงแต่ของมันต้องมี <laughs> ของมันต้องกิน ที่เหลือก็เป็น เอ่อ ไม่ให้ดูแล้วนะ <laughs> ที่เหลือมันจะเป็นเขาเรียกอะไร อันนี้เป็น tonic water เนาะ แล้วก็มีไวน์มาสามขวด นะคะ แล้วก็ไวน์ขาวหนึ่งขวด ไวน์แดงหนึ่งขวด ไม่ให้ดูนะคะ แอลกอฮอล์ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นทาบาสโกก็คือสำหรับทำ บาลาเนสนะคะทุกคน เอาก็เปิดให้ดูไปแล้วนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ทั้งหมดทั้งเพที่เราได้มานะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าแพงอย่างที่บอกอะค่ะ ราคาทั้งหมดเราจ่ายไปนะคะอยู่ที่ แปดสิบจุดสามหนึ่ง ปอนด์นะคะ แปดสิบ ปอนด์ทุกคนดูได้มาเท่านี้ ก็คือคิดเป็นเงินไทยก็ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท เรทณวันนี้นะคะทุกคน สามพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทค่ะ นี่คือของที่เราได้มาจาก Marks and Spencer นะคะทุกคน แพง แต่ก็อยากพาทุกคนไปดูก็เลยเออนะ ก็ซื้อมา ก็ได้เท่านี้ เมนหลักคือไปซื้อน้ำปลา ไปซื้อน้ำปลาขวดเดียวจ่ายไป สามพัน กว่าทุกคน <laughs> มาดามอยากจะลอง โอเคค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปที่เซนบุรีนะคะ ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์หน้า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำก่อสร้าง เขาหยุดเราก็จะพาไป แต่ว่าถ้าเขาทำ เสาร์อาทิตย์ด้วย เราก็ไปไหนไม่ได้ค่ะ เฝ้าบ้านอย่างเดียว <laughs> นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย